สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของนะครับ 14 เคล็ดลับที่บริษัท SEO ควรเช็ค Search Console นะครับในเรื่องใดบ้างนะครับนี่เลยนะครับมาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกเรื่องของ Search Console Insight ครับ Search Console Insight เนี่ยจะอยู่ตรงส่วนนี้ครับในส่วนที่ Overview ก็ได้นะครับจะอยู่เมนูตรงนี้นะครับ Search Console Insight เนี่ยเราจะดูข้อมูลในลักษณะแบบภาพรวมง่ายๆนะครับสามารถส่งไปที่อีเมลเราได้ดูเช่นมันมี performance นะครับเรื่องของคลิกเยอะกว่าเดือนที่แล้วเยอะไหมนะครับดูเรื่องของคอนเทนต์ที่มี impression นะครับแล้วก็จำนวนคลิกที่สูงขึ้นกว่าเดิมไหมมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับมันก็จะ list มาให้นะครับแล้วก็ Query ต่างๆนะครับ Query ที่แบบเป็นตัว top 5 นะครับที่เพิ่มจำนวนคลิกได้เยอะสุด Query อะไรบ้างอย่างเงี้ยเป็นสรุปง่ายๆถ้าเราจะดูเพิ่มไปก็กดคลิกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่มันมีพวกมันคล้ายๆเหมือนสรุปแบบอย่างๆให้ง่ายมาให้นั่นเองนะครับเป็นตัวของ Search Console Insight นะครับน่าสนใจดูได้นะครับส่วนเรื่องของ recommendation อื่นๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเป็นเรื่องของการแบบเราตั้งค่าอะไรหรือไม่ได้ตั้งค่าอะไรหรือว่ามันคำแนะนำเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของแสดงการค้นหาใน Google ได้ดีขึ้นนะครับก็ไปดูได้นี่นอกเหนือจาก Google Search Insight นะครับมาในส่วนที่เราจะดูนะครับคือ performance แต่เวลาเราดูเนี่ยเราจะเทียบกับ Algorithm Update ด้วยนะครับเพราะว่ามันส่งผลยังไงครับสมมุติว่าถ้าเราดูแต่ performance อย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเราวิเคราะห์ผิดเพี้ยนได้นะครับผมแนะนำให้ลงตัว Chrome นะครับ GSC Guardian เข้าไปนะครับข้อดีของมันก็คือว่าเราจะรู้เรื่องของ Algorithm Update ด้วยในแต่ละวันแต่ละปีแต่ละเดือนมันมีครั้งไหนบ้างมันจะแสดงเป็นแถบสีส้มแบบนี้นะครับแปลว่าช่วงนี้มีการอัปเดตนะครับเอาเมาส์ไปวางปุ๊บมีการเริ่มอัปเดตตั้งแต่วันที่13เดือน3จบวันที่27เดือน3นะครับฉะนั้นถ้าเป็นช่วงนี้นะครับเวลากราฟที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เราจะไม่เอามาวิเคราะห์เราเวลาจะวิเคราะห์เราตัดออกไปเลยนะครับเราจะดูทิศทางกราฟนี้แล้วไปนี่เพราะว่าช่วงของการอัปเดตเนี่ยกราฟมันยังไม่นิ่งมันจะมีการแกว่งเพราะว่ามันยังอัปเดตเรื่องของ factor อะไรต่างๆยังไม่ครบนะครับฉะนั้นเราจะตัดออกไปเลยจากการวิเคราะห์เพื่อที่เราจะได้ไม่วิเคราะห์ผิดเพี้ยนนะครับและหลังจากอัปเดตในวันสุดท้ายเนี่ยเรามาดูทิศทางนะครับรอไป1 week 2 week 3 week เนี่ยเราดูทิศทางของกราฟนะครับถ้าทิศทางของกราฟเสมอตัวเราไม่ได้ทำอะไรมากเสมอตัวหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่า Google ไม่ได้ส่งผลเสียกับเราแต่ถ้ากราฟของเราในทิศทางแย่ลงเนี่ยแปลว่าการอัปเดตของ Google ส่งผลเสียกับเราซึ่งเราจะเป็นหัวข้อถัดไปก็คือว่าการปรับปรุงเนื้อหาต่างๆนะครับหลังจาก Google อัปเดตแล้วส่งผลเสียกับเราซึ่งอาจจะทำในวิดีโออื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับแต่นี่เอาไว้ดูก่อนได้ฉะนั้นถ้าเราไปดูเนี่ยเราดูใน report เนี่ยเราจะพบว่า Google อัปเดตเนี่ยในแต่ละปีนะครับเยอะมากนะครับเราจะนับเป็นแบบจุดนี้สีส้มนี้ได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เกือบเป็น10ครั้งเลยนะครับราวๆ10ครั้งต่อปีได้เลยนะครับฉะนั้นช่วงที่ Google อัปเดตเนี่ยมันก็จะมีผล traffic ขึ้น traffic ลงอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถจะไม่วิเคราะห์ปรับปรุงได้นะครับในการเวลาดู performance อย่างเดียวเราก็ดูเทียบกับนะครับ ไทม์ไลน์ของ อัลกอริทึมของ Google ด้วยครับจะช่วยทำให้เราวิเคราะห์และปรับปรุงได้ดียิ่งขึ้นครับ ถัดมาครับ การวัดผลนะครับ เวลาเราทำคอนเทนต์ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นบทความหรือสินค้าเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นบทความใหม่ผมเชื่อว่าทุกคนวัดได้อยู่แล้วนะครับ เวลาบทความใหม่เราก็จะวัด 1 เดือน 1 ครั้งเทียบ before after 1 เดือนก่อนหน้านี้ 1 เดือนก่อนถัดไปอะไรก็ว่าไป หรือ 3 เดือนนะครับ ผมก็แนะนำให้วัดทุกเดือนนะครับ เดือนต่อเดือน แล้วก็เดือนที่ 2 2 ต่อเดือน แล้วก็ 3 เดือน แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราเลือกเราก็เลือก compare ใช่ไหม 28 วันอย่างงี้วัดผลอย่างงี้ครับ หรือ 2 เดือนหรือ 3 เดือนก็ว่าไปนะครับ อย่างงี้นะครับ สำหรับบทความใหม่ย้ำว่าเป็นบทความใหม่นะครับคอนเทนต์ใหม่นะครับ Product ใหม่ Service ใหม่เราวัดแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะดู impression มันโตขึ้นไหมนะครับ ถ้ามันไม่โตเราจะได้แบบปรับปรุงได้ หรือว่าถ้ามันนิ่งแล้วเราจะมาวิเคราะห์อะไรต่อเพื่อปรับปรุงได้นะครับว่ามันโตขึ้นไหม แต่นะครับถ้าเป็นบทความเก่านะครับ บทความเก่าผมแนะนำให้เทียบแบบ YOY นะครับ เพราะว่ามันมี impression ของเดิมอยู่แล้ว ถ้าเราเปรียบเทียบแบบย้อนหลังอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่แฟร์เพราะว่ามันอาจจะมีช่วงของปีใหม่วันหยุดอะไรเงี้ยทำให้การวิเคราะห์สถิติ impression ผิดพลาดได้นะครับ YOY เนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบแบบว่า year over year ปีต่อปีนะครับ ก็คืออยู่ section นี้นะครับ YOY year over year แบบนี้นะครับสำหรับหน้าที่เราต้องการเปรียบเทียบ เช่น เรามี URL สัก 1 ตัวแล้วเป็นตัวเก่าเลยนั่นแหละครับ เราคลิกเข้ามาเนี่ยเพื่อมาเปรียบเทียบ URL ตัวนี้แล้วเราเปรียบเทียบแบบ year over year แทนแนะนำแบบนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีสถิติเก่า การเปรียบเทียบ year over year หมายถึงว่าเปรียบเทียบเดือนนี้ เดือนนี้ในปีที่แล้วอย่างนี้เป็นต้นครับ เปรียบเทียบ 3 เดือนนี้กับ 3 เดือนนี้ในปีที่แล้วอย่างนี้เป็นต้นครับ ถ้าอย่างนี้แปลว่าเป็นบทความใหม่นะครับ ถ้าเป็นแบบ year over year เนี่ยมันจะมีแบบสถิติเก่าให้นะครับ ลองมาดูซิว่าตัวไหนมันจะมีสถิติเก่าให้มั่ง อย่างเช่นถ้าสถิติเก่าก็จะมีข้อมูลเช่นตัวนี้ ตัวนี้มีสถิติเก่าให้นี่ครับ เปรียบเทียบแบบนี้นะครับ เรา compare แบบ 28 วัน year over year นะครับ หมายถึงว่าสังเกตเราดูง่ายๆนะครับ ดูอีกทีนะครับ สังเกตว่าการเปรียบเทียบคนนี้ตัวเลขมันจะเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ตัวปีครับ เห็นไหม ต่างแค่ตัวปีครับ วันกับเดือนเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างแฟร์กับบทความเก่า คอนเทนต์เก่า Product เก่าที่มีการปรับปรุงนะครับ ควรเปรียบเทียบแบบช่วงไทม์ไลน์แบบปีต่อปีนะครับ ในช่วง เดือนและวันเวลาเดียวกันนะครับแบบนี้มันจะค่อนข้างแฟร์ว่ามันโตขึ้นหรือแย่ลงนะครับ ในการปรับปรุงแบบนี้นะครับพอเห็นภาพนะครับ ถัดมาครับ การวัดผล ranking หรือ position ของ keyword นะครับ หรือ query เนี่ยควรวัดแบบ exact query และดูวันล่าสุด เพราะว่าหลาย ๆ คนนะครับ บางทีวัดผลเนี่ยเราดูผลเพี้ยน เพราะว่าเราดูแบบ average นะครับ เราดูแบบ average มันจะเพี้ยน ยิ่งคนเพิ่งทำ SEO แรก ๆ เนี่ย อันดับจะไม่นิ่งเลยนะครับ ถ้าเราดูแบบนี้มันคือ average ในช่วง timeline จากนี่ถึงนี่นะครับ มันไม่ใช่ล่าสุด ถ้าเราอยากจะดูแบบล่าสุดเนี่ย เราควรที่จะไป query นะครับ ใน query 1 query นะครับ แล้วเราเลือก query เนี่ยถ้าเราคลิกเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ exact query อยู่แล้วนะครับสังเกตว่าดูในนี้นะครับมันจะโผล่มาแค่ query เดียวนะครับแล้วถ้าดู position เนี่ยนะครับสังเกตว่าถ้าดู average position เนี่ยมันเกิดการคำนวณจากตัวนี้ถึงตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ไม่แม่นยำนะครับถ้าคุณอยากจะดูแบบล่าสุดคุณต้องเอามาไปวางล่าสุดตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่2แบบนี้นะครับก็อยู่อันดับที่2แต่ล่าสุดของเขาเนี่ยก็ยัง delay นะเพราะว่าวันนี้ที่ผมดูเนี่ยมันวันที่8มัน delay 2วันนะครับแต่ข้อมูล Data มันจะมีวันที่6นะครับก็ยัง delay ไป2วันอยู่ดีนั่นเองครับแต่ให้ดูวันนี้นะครับถ้าเราไปดูวันนี้มันก็จะอยู่ที่แบบ อันดับ4อย่างเงี้ยนะครับอันดับ5อย่างงี้นั่นเอง นะครับก็ให้ดูตัวนี้นะครับเลือก exact query ดู position ล่าสุดคือตัวสุดท้ายอย่าไปดูตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้ลักษณะเป็นการดูแบบ average ตั้งแต่ timeline นี่จนถึงนี่เลย นะครับเป็นการดูแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งเราก็เป็นวิธีการดูแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นแบบ position ที่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ตรงข้อมูลตรงนี้มันดียังไงก็คือว่ามันไว้สำหรับดูแบบหลาย query ก็ได้หรือว่าดูแนวโน้มในอนาคตว่ามันโตขึ้นไหมนะครับจากหลายๆ query นั่นเองครับ average position เนี่ยมันดูหลายๆ query ได้นะครับแต่กรณีที่เราดู query หรือ keyword เดียวเนี่ยเราควรจะดู บรรทัดสุดตัวกราฟจุดสุดท้ายนั่นเองนะครับผมเป็นวิธีในการดูนะครับ มาเรื่องของ URL inspection เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่นะครับถ้าใครได้สักพักจะรู้ว่าเราทำคอนเทนต์ใหม่เราจะเอา URL มาวางตรงนี้แล้วให้กด ดึงข้อมูล request index ใช่ไหมครับแต่การทำตรงนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่คือเมื่อคุณจะอาจจะใส่ได้10 URL 20 URL ต่อวันมันจะน้อยมากนะครับคำแนะนำของ Google ก็คือว่าถ้าคุณมีการแก้ไข URL slug เป็นแบบร้อยๆหน้าพันๆหน้านะครับคุณมานั่ง inspect เนี่ยทีละหน้ามันจะไม่ได้นะครับ Google จะแนะนำให้คุณทำ sitemap ให้ทำงานถูกต้องมันจะเข้าไป crawl URL ที่เหลือเองนะครับตามcrawl budget ของมันนะครับตาม การทำงานของ Google Bot ในการเข้ามาเก็บข้อมูลของเรานะครับแบบนี้ก็จะเป็นคำแนะนำแบบนี้นะครับซึ่งพอพูดถึงเรื่อง sitemap นะครับมันจะอยู่ตรงเมนูตรงนี้นะครับการทำ sitemap ให้ถูกต้องเนี่ยคุณต้องมี status success แล้วก็มีการ discovery นะครับคือค้นพบจำนวนเพจเนี่ยให้ตรงใกล้เคียงกับหน้าเว็บของคุณจริงๆที่คุณทำการส่งทาง Google Index นะครับให้ตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้มันเป็นสีแดงหรืออ่านไม่ได้แปลว่า sitemap ของคุณมีปัญหานะครับคุณจะต้องสร้างใหม่ใช้โปรแกรมอาจจะเปลี่ยนโปรแกรมสร้างหรือลอง test ดูนะครับเพื่อเช็คว่า Google Bot เข้าไป crawl ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับก็เป็นเรื่องของ sitemap นั่นเอง แล้วก็เวลาที่เราดู indexing นะครับ indexing ตรงเมนู indexing เนี่ยนะครับหลังจากที่เราใส่ sitemap ไปแล้วเนี่ยให้ถูกต้องเนี่ยเราจะมีเมนูตรงนี้เพิ่มเราจะสามารถคลิกได้นะถ้าเราทำ sitemap ถูกต้องเราจะคลิกตรงนี้ได้ซึ่งเป็นส่วนที่ดีมากถ้าคุณทำ sitemap ไม่ถูกต้องเนี่ยคุณจะไม่สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็นตัว All Known Page อย่างเดียว เหตุผลว่า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ สำคัญมากนะครับ All Known Page เนี่ยมันจะเก็บ Data URL ทุก URL ตั้งแต่คุณติดตั้ง Search Console มาเลยนะครับ มันจะรวมถึง URL ที่คุณไม่ใช้แล้วหรืออะไรนี่นั่น เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าคุณมีการเปลี่ยนโครงสร้างเว็บ มีการทำเว็บใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะยิ่งเก็บข้อมูลเยอะมาก แล้วพื้นที่สีเทาที่มัน not index มันจะเยอะมาก ซึ่งบางทีมันไม่จำเป็นต่อการวิเคราะห์เพราะว่าคุณไม่ใช้แล้ว แต่ถ้าคุณทำ sitemap ถูกต้องนะครับ คุณเปลี่ยนเมนูนี้เป็น submit sitemap นะครับ พื้นที่สีเทามันจะลดลงไปทันที เพราะว่ามันจะวิเคราะห์เฉพาะ URL ที่คุณส่งใน sitemap เท่านั้น มันจะทำให้คุณลดงานในการวิเคราะห์คุณไปเยอะมากนะครับเห็นไหมนี่เป็นขนาดเป็นเว็บเล็กๆนะครับ หลักแค่100หน้าจาก 200 กว่า 31 หน้า not index ที่คุณจะต้องไปวิเคราะห์ แต่ถ้าคุณเลือกเฉพาะ sitemap มันจะเหลือแค่ 6 หน้าเท่านั้นที่อยู่ใน sitemap ที่มันไม่ติด แล้วเราก็ไปวิเคราะห์ได้ทำไม 6 หน้ามันไม่ index นะครับ มันก็ทำให้ลดเนื้องานในการวิเคราะห์ของคุณไปเยอะมากนะครับ ฉะนั้นแนะนำให้ทำ sitemap ให้อ่านให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็เวลาวิเคราะห์วิเคราะห์ที่เป็น submit page จะทำให้เนื้องานในการวิเคราะห์คุณลดลงไปอย่างมหาศาลนะครับผม ถัดมาครับ ข้อ 8 ครับ อย่างนี้ครับ ที่พูดไปเมื่อกี้ว่า sitemap ต้องอ่านบ้างอ่านได้นะครับ แล้วพบหน้าเพจหากไม่เจอให้ลองเปลี่ยนโปรแกรมสร้างนะครับ ข้อ 9 นะครับ ฟังก์ชันของ removal เนี่ย มันมีการนะครับดึงเอาหน้าเว็บไซต์ของเราออกจาก Google นะครับ ซึ่งการเอาหน้าเว็บไซต์ออกจากเราจาก Google เนี่ย มันจะมีผลแค่ 6 เดือนนะครับ หลังจากที่คุณ submit URL เข้าไปในนี้แล้วนะครับ ใส่ URL เข้าไปเนี่ยนะครับ ระวังนะครับ ตรง prefix เนี่ยต้องระวัง เพราะว่ามันจะเอาหน้าเว็บไซต์ที่มี prefix ก็คือมีขึ้นต้นด้วยชื่อนี้แล้วต่อใครต่อท้ายเนี่ย คือมันเอาหมดเลยนะครับ ต้องระวังการใช้ prefix เนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าไม่ชัวร์ให้ใช้เป็นเฉพาะ URL only นะครับ แล้วก็ใส่เป็นหลาย ๆ บรรทัดแทน ทีละบรรทัด ทีละบรรทัด หลาย ๆ บรรทัดแทนได้นะครับ เพราะว่าใช้ prefix จะอันตรายมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการ remove นะครับ หน้าที่ไม่จำเป็นออกนะครับ มันจะ remove ออกอย่างรวดเร็วนะครับ ภายใน 6 ชั่วโมง 1 วันเนี่ย ประมาณเห็นผลเลยบางทีใส่ปุ๊บมันจะ remove ออกเลย ภายไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เป็น sensitive ช่วงหน้าโปรโมชั่นหน้าอะไรที่ข้อมูลผิดเนี่ย เราไม่มีแล้วเราจะ remove ออกได้นะครับ แต่มันจะมีผลแค่ 6 เดือนนะครับ ถ้าอยากจะให้ remove ออกถาวรคุณต้องไปแก้ไขในเว็บไซต์ของคุณด้วยโดยการ remove หน้านั้นออกนะครับ จะตั้ง no index จะทำให้เป็น 404 ไป หรือว่าจะ redirect ไปหน้าอื่นอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ นี่คือทิปในการใช้ removal นะครับ ถัดมาเรื่องของ Core Web Vital นะครับ Core Web Vital เนี่ยมันจะมีสถิติมันจะขึ้นนะครับ ถ้าเกิด user เข้าเว็บหลักพันขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดยังน้อยอยู่นะครับ มันยังแค่แบบหลักร้อยบางทีสถิติมันไม่ขึ้นนะครับสถิติมันยังไม่ขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยมันยังน้อยอยู่นะครับ แต่ถ้าหลักพันขึ้นไปเนี่ยสถิติมันก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็speed ของเว็บเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบเร็วจี๋ขนาดนั้นก็ได้แค่ไม่เกิน 3 วิเห็นคอนเทนต์ไม่เกิน 3 วิเห็นคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ layout ไม่ได้ขยับไม่เลื่อนมากเวลามันโหลดเนี่ยครับก็ถือว่าโอเคละนะครับสำหรับทิปการใช้ Core Web Vital นะครับ ส่วนเนื้องานจริงๆ หลักๆต่างๆ เช่น ถ้าคุณใช้ WordPress ก็คือลง plugin ทำ caching เปลี่ยน image นามสกุลไฟล์ convert FP WebP อะไรต่างๆนะครับ การแบบว่า minify HTTP CSS JavaScript อะไรก็ว่าไป ซึ่งส่วนใหญ่งาน Core Web Vital จะเป็นงานของพวกWeb Dev นะครับ Web Developer ในการทำในการแก้ไข แต่ถ้าเราเป็น SEO WordPress เราก็จะใช้ plugin ช่วยนะครับ โอเค มาเรื่องของ Product Snippet เนี่ย ถ้าเราทำได้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ Schema ตัวนี้จะค่อนข้างยากนะครับ มันต้องใช้คนที่เป็นเว็บไซต์แบบเขียนเอง คุณต้องใช้โปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดเขียนเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ CMS WordPress คุณจะมี plugin ในการทำแบบ Product Snippet ได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าคุณจะได้แบบ impression ฟรีใน Google Shopping นะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะแสดงเว็บไซต์ของคุณฟรีใน Google Shopping นะครับ แบบฟรีๆเลย ซึ่งปกติ Google Shopping เนี่ยมันจะโชว์เฉพาะคนลงโฆษณาเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ในกรณีที่เราทำ Product Snippet เนี่ย เราก็มีโอกาสไปแสดงใน Google Shopping ตรงส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปนๆกับคนที่ทำโฆษณาทำฟีดทำอะไรก็ว่าไปปนๆกันไปนะครับ แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งจะดูจากนี้เราก็ได้ impression มาส่วนหนึ่งเห็นไหมตรงเส้นสีน้ำเงินนี่คือ impression ของนะครับที่เราได้ฟรีมาจากการทำ product นะครับนั่นเองในShopping นะครับ โอเค ถัดมานะครับ เราควรจะเพิ่มลูกเล่นให้กับเว็บนะครับ ด้วย Schema Schema จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Breadcrumb นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับเว็บนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบทำ FAQ นะครับทำ Breadcrumb นะครับทำหน้า Profile Page ทำแบบวิดีโออะไรแบบเนี้ยนะครับเพิ่มลูกเล่นให้มันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเว็บไซต์แบบเขียนด้วยมือหรือว่าใช้ framework นะครับ การทำแบบ Schema เนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แล้วก็ต้องใช้ library หรือใช้อะไรค่อนข้างเยอะ หรือต้องเขียนโค้ดเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ CMS WordPress เนี่ย คุณใช้ Rank Math จะช่วยได้เยอะมาก เพราะว่ามันมีตัว Schema มาให้ใช้ฟรี ๆ เลยนะครับผม โอเค เป็นการเพิ่มลูกเล่นการแสดงผลให้กับเว็บไซต์ในหน้า Google นั่นเอง ถัดมาคือถ้าหากเว็บโดนแฮ็กหรือโดน malware เนี่ยแวะมาดูข้อมูลช่องนี้ได้นะครับ ช่อง Security แต่ไอข้อมูลช่องเนี้ยมันแสดงช้านะครับ เว็บบางทีเว็บเราโดนแฮ็กโดน malware ไปแล้วบางทีมันก็ไม่แสดงนะ ค่อนข้างจะช้ามากนะครับ แสดงแต่ช้าหน่อยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราตรวจพบนะครับ ความผิดปกติในเว็บไซต์เราเราติดต่อ hosting นะครับ ถ้าเราใช้ WordPress เราใช้พวก plugin สแกนพวก malware อะไรอย่างนี้ได้นะครับในเว็บไซต์ได้เพื่อ detect ก่อนนะครับ ตัวที่ถ้าเป็น WordPress ที่ผมใช้ก็เป็นนะครับเป็น WordFence นะครับ WordFence ซึ่งเดี๋ยวผมพิมพ์หน้าเว็บไซต์ให้ดูนะครับตัวที่ใช้ก็เป็นสแกน WordFence ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ เป็นสแกนความผิดปกติของหน้าโค้ดของเว็บไซต์นะครับ แต่มันรองรับเฉพาะ WordPress นะครับ ตัวนี้เป็น plugin โอเค แล้วก็ติดต่อ hosting ด้วยนะครับ หลายทางนะครับ 14 ข้อสุดท้ายนะครับ เราควรไปดู crawl stat ของ Google Bot ด้วยว่ามันเก็บข้อมูลปกติไหมนะครับ crawl stat ของมันจะอยู่ใน setting นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของ crawl stat ตัวนี้นะครับ เราไปดูว่า Google Bot เนี่ยครับมันจะมีสถิติการ Google Bot มา request ข้อมูลในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเยอะเท่าไหร่ในช่วงกราฟของเรานะครับ ถ้าเรามี Google Bot มาเก็บเยอะขึ้นแปลว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เหมือนว่าเราทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ Google Bot มาเก็บนะครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยทำคอนเทนต์ไม่ค่อยอัปเดตแล้วสถิติมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่สำคัญเราดู host ด้วยนะครับ ว่าเวลามาเก็บเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เข้าถึงได้ไหมมีเซิร์ฟเวอร์ down ไหมล่มไหมอ่านข้อมูลครบไหมหรือว่ายังไงนะครับเนี่ยเราก็มาดูได้นะครับว่ามันมี error อะไรบ้างเวลา Google Bot มาเก็บนะครับ มาดูตรงนี้บ้างนะครับ เพื่อดูว่า Google มาทำงานถูกต้องไหมกับเซิร์ฟเวอร์ของเรามาเก็บข้อมูลได้ดีไหมนะครับ นี่คือ 14 ทิปนะครับที่บริษัท SEO ควรเช็ค Search Console ในเรื่องใดบ้างนะครับ มันอาจจะมีเรื่องอื่นที่เจาะลึกเข้าไปอีก เช่น Product Snippet พวก Google Merchant นะครับ การวิเคราะห์เพิ่มมาอีกหลังจาก Google อัปเดตแล้วอันดับเราตกก็อาจจะทำเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไปเลยนะครับ แยกไปเลยนะครับ ไม่เรื่องจะเป็น Advanced มากขึ้นนะครับ แต่สำหรับ 14 ข้อเนี่ยเป็น 14 ข้อที่ นักรบใช้บ่อยในการเข้าไปดูนะครับ คุณอาจจะเข้าไปดูทุกเดือน หรือเวลาที่มันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในการเข้าไปวิเคราะห์นะครับสำหรับความรู้ในเรื่องของ 14 ทิปที่บริษัท SEO ควรเช็ค Search Console ในเรื่องใดบ้างจบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครสนใจเรื่องของการ ที่ปรึกษาเรามีฟรีทุกวันศุกร์นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดในใต้วิดีโอนี้ได้ สนใจเรื่องของเครื่องมือ SEO สำหรับผู้เรียนในราคาประหยัดนะครับ ต่างๆเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือสนใจจะเรื่องของรับทำสอนปรึกษาบริการเรามีครบหมดเลยนะครับ เพื่อให้ความรู้กับคนทำ SEO ในเรื่องที่เราถนัดจากประสบการณ์จริงนะครับสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ